แล้วไงทำไมเขาถึงเลิกกันยังไงทำไมทิ้งไป
ยังไม่ใช่เลิกกันดีกว่ามันเหมือนว่า เราไม่ค่อยสนใจเขาไม่ค่อยใส่ใจเขา บ้าแต่งานวันๆไม่รู้จักแบบว่า ทำอะไรให้เขาแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าทำอะไรที่มัน ทำให้เขารู้สึกดีอะไรเงี้ย
แล้วคราวนี้จะรู้สึกดีใช่ไหม
ก็ หวังว่าน่าจะ รู้สึกดี ครับผมสู้ๆครับ
มั่นใจปะเนี่ย
จะถามอย่างงี้สิ ทันอยู่ไหมครับ
มาทำไมอ่ะ ก็คุยกันแล้วไม่ใช่หรอ
ขอเวลาผมสัก3 นาที ให้ผมได้พูดความในใจ ผมไม่ใส่ใจ ไม่ค่อยดูแลคุณ คุณก็รู้ ผมตื่นสาย บ้าแต่ทำงาน ก็รู้ว่าสายไป แต่ผมขอโทษ วันนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เพื่อคุณ Let's go มุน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 ยละมนุษย์ตามุนมุนตานีมุนตา sorry sorry baby baby sorry sorry baby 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 มุนมุนมุนตานุตามามุนตามุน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 ตา sorry sorry baby baby sorry sorry baby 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 อย่าโกรธกันเลยนะโนโมจานุจานินูนีพุทธาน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 าโนโมจานาจานินูนีจาโอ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 โนจานุจานินู ตานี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 กันนะเธอโอ้เย่นี่กันนะเธอโอ้เย่เย่เย่
ตาล ดีกันนะ ขอโทษ ที่ ทำอะไรไม่ดีลงไป ขอโทษจริงๆนะ ต่อไปนี้สัญญานะว่าจะเปลี่ยนตัว
ไงครับไงครับ